อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่3มหาวรรคเล่ม2ว่าด้วยโทษของผู้ถูก ว่าด้วยโทษของผู้ยกวัตร และผู้ถูกยกวัตรเป็นต้น การที่91คัมภีร์มหาวรรคว่าด้วยโทษของผู้ถูก ว่าด้วยโทษของผู้ยกวัตรและผู้ถูกยกวัตรเป็นต้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เททะกรุเกนะภิกขเวภิกขุนาปเรสังปิสัทธายสาอปติ เทเสตภา อิทปนะภิกขเวภิกขุอาปติงอาปโนโหติติณ วันนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนา มหาวิตารนัยไตรภาคกันที่ 91 ว่าด้วยโทษของผู้ยกวัตรและผู้ถูกยกวัตรเป็นต้นในคัมภีร์มหาวรรคตามพระบาลีอรรถกถาฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่าสมเด็จพระบรมศาสดา ได้โปรดประทานเทศนาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เห็นว่าการแตกกันเป็นการหนัก ควรแสดงอาบัติด้วยความเชื่อถือต่อผู้อื่นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุต้องอาบัติแล้วเห็นว่าไม่เป็นอาบัติในอาบัตินั้นฝ่ายภิกษุเหล่าอื่นเห็นว่าเป็นอาบัติในอาบัตินั้นก็มี ถ้าภิกษุนั้นรู้จักภิกษุเหล่านั้นว่า ท่านเหล่านี้เป็นพหูสูตมีความรู้มากเป็นผู้ทรงธรรมวินัย เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งมาติกาเป็นบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นผู้เฉลียวฉลาด เป็นนักปราชญ์ มีความรู้ดีเป็นผู้มีความละอายต่อความผิดเป็นผู้มีความกลัวต่อความผิดเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา ภิกษุเหล่านี้ไม่อาจเอนเอียงเพราะความรักความเกลียดความโกรธความโง่ความกลัวโดยเห็นแก่เราหรือเห็นแก่ผู้อื่น ถ้าภิกษุเหล่านี้จักยกวัตรเราเพราะเหตุไม่เห็นอาบัติก็จักปวารณากับเราไม่ได้ จักต้องปวารณาโดยเว้นจากเราจักทำสังฆกรรมกับเราไม่ได้ จักต้องทำสังฆกรรมโดยเว้นจากเราจักนั่งบนอาสนะกับเราไม่ได้ จักต้องนั่งบนอาสนะโดยเว้นจากเราจักนั่งในที่ดื่มข้าวต้มกับเราไม่ได้ จักต้องนั่งในที่ดื่มข้าวต้มโดยเว้นจากเรา จักนั่งในหอฉันกับเราไม่ได้ จักต้องนั่งในหอฉันโดยเว้นจากเรา จักนั่งอยู่ในที่มุงอันที่มุงบังอันเดียวกับเราไม่ได้จักต้องอยู่ในที่มุงบังโดยเว้นจากเรา จะทำการกราบไหว้การลุกรับการยกมือไหว้การนับถือตามลำดับพรรษากับเราไม่ได้ จะต้องทำการกราบไหว้การลุกรับการยกมือไหว้การนับถือตามลำดับพรรษาโดยเว้นจากเรา ความบาดหมางความทะเลาะความถือผิดความโต้เถียงความแตกแห่งสงฆ์ ความร้าวแห่งสงฆ์ความตั้งลงต่างแห่งสงฆ์ความต่างกันแห่งสงฆ์ ซึ่งมีเรื่องนี้เป็นต้นเหตุก็จะเกิดมีแก่สงฆ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้เห็นว่าการแตกกันเป็นการหนัก ก็ควรแสดงอาบัตินั้นด้วยความเชื่อถือผู้อื่น ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสข้อความนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้คล้อยตามซึ่งภิกษุผู้ถูกยกวัตรดังนี้แล้วก็เสด็จลุกขึ้นจากที่ประทับกลับไป ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายผู้คล้อยตามภิกษุผู้ถูกยกวัตร ก็ทำอุโบสถทำสังฆกรรมในภายในสีมาที่โคสิตารามนั้นส่วนพวกภิกษุผู้ยกวัตรได้พากันทำอุโบสถสังฆกรรมนอกสีมา ครั้งนั้นมีภิกษุผู้ถูกยก ครั้งนั้นมีภิกษุผู้ยกวัตรองค์หนึ่งไปเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วก็นั่งลงในที่สมควรแก่ตนครั้นภิกษุรูปนั้นนั่ง เรียบร้อยแล้วก็กราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกภิกษุที่คล้อยตามภิกษุผู้ถูกยกวัตรนั้น ได้พากันทำอุโบสถในภายในสีมา พากันทำสังฆกรรมในภายในสีมา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพวกข้าพระองค์ที่เป็นพวกยกวัตร ได้พากันไปทำอุโบสถสังฆกรรมนอกสีมาพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่านี่แน่ภิกษุ พระพวกภิกษุที่คล้อยตามภิกษุผู้ถูกยกวัตรนั้น ทำอุโบสถภายในสีมาทำสังฆกรรมภายในสีมาในที่นั้นเราได้บัญญัติซึ่งญัตติและอนุสาวนาไว้แล้วอย่างไร การทำเหล่านั้นของภิกษุเหล่านั้นก็จักเป็นการทำที่ชอบธรรม เป็นการทำที่ไม่กำเริบเป็นการทำที่สมควรแก่เหตุนี่แน่ภิกษุ ถ้าพวกเธอที่เป็นพวกยกวัตรจักทำอุโบสถในสีมาภายในสีมาจักทำสังฆกรรม ในภายในสีมาในที่นั้น <coughs> เราได้บัญญัติซึ่งญัตติและอนุสาวนาไว้แล้วอย่างไร การทำอย่างนั้นแม้ของพวกเธอก็จะเป็นการทำที่ชอบธรรมเป็นการทำที่ไม่กำเริบเป็นการทำที่สมควรแก่เหตุ เพราะเหตุเราจึงว่าอย่างนี้เพราะเหตุว่าภิกษุเหล่านั้นก็มีสังวาสต่างจากพวกเธอ ส่วนพวกเธอก็มีสังวาสต่างกับภิกษุเหล่านั้น นี่แหละภิกษุภูมิแห่งผู้มีสังวาสต่างกันมีอยู่สองประการคือ ภิกษุทำซึ่งตนให้มีสังวาสต่างกันด้วยตนเอง สงฆ์พร้อมกันยกวัตรภิกษุเพราะเหตุไม่เห็นอาบัติ หรือเพราะไม่แก้ไขอาบัติหรือเพราะไม่สละความเห็นอันลามกหนึ่งรวมเป็นสองประการด้วยกันดังนี้ นี่แหละภิกษุภูมิแห่งผู้มีสังวาสเสมอกันมีอยู่สองประการคือ ภิกษุทำตนให้มีสังวาสเสมอกันด้วยตนเองหนึ่งสงฆ์พร้อมกันเรียก ภิกษุผู้ถูกยกวัตรเข้าหาหมู่คณะ เพราะเหตุที่ไม่เห็นอาบัติ หรือไม่แก้ไขอาบัติหรือไม่สละความเห็นอันลามกหนึ่ง รวมเป็นสองประการด้วยกันดังนี้ ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายได้เกิดความบาดหมางกันเกิดความทะเลาะกันเกิดความผิดเถียงกันแสดงทางกาย ทางวาจาที่ไม่สมควรแก่กัน จับไม้จับมือกันในละแวกบ้านที่ฉันคนทั้งหลายก็ติเตียนว่าอย่างไรพวกสมณสักยบุตร จึงเกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดผิดเถียงกันแสดงกายวาจาที่ไม่สมควรต่อกัน จับไม้จับมือกันในละแวกบ้านในที่ฉัน ภิกษุทั้งหลายก็ได้ยินถ้อยคำของพวกคนที่ติเตียนนั้น ภิกษุเหล่าใดมีความมักน้อยมีความสันโดษมีความละอายมีความกลัวผิดใกล้ต่อการศึกษา ภิกษุเหล่านั้นก็โพลธนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรพวกภิกษุจึงเกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดผิดเถียงกันแสดงอาการกายวาจาที่ไม่สมควรต่อกัน จับไม้จับมือกันในละแวกบ้านซึ่งมีในที่ฉันดังนี้ แล้วภิกษุเหล่านั้นก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสถามว่า ได้ยินว่าภิกษุทั้งหลายเกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดผิดเถียงกัน แสดงอาการกายวาจาอันไม่สมควรแก่กันในละแวกบ้าน ซึ่งมีในที่เขานิมนต์ไปฉันจริงหรือ ภิกษุทั้งหลาย ก็กราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงติเตียนภิกษุเหล่านั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่างไรภิกษุทั้งหลายจึงเกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดผิดเถียงกันแสดงอาการกายวาจา อันไม่สมควรแก่กันในละแวกบ้านในที่เขานิมนต์ไปฉัน การทำอย่างนั้นไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ไม่ทำให้เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้นแก่ผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วมีแต่ทำให้ไม่เกิดความเลื่อมใสแก่ผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ทำให้เสียความเลื่อมใสแก่ผู้ที่เลื่อมใสอยู่แล้วเท่านั้นครั้นตรัสติเตียนดังนี้แล้วก็ตรัสว่าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสงฆ์แตกกันโดยไม่ชอบธรรมเมื่อความไม่ชื่นชมต่อกันกำลังเป็นไปอยู่ ภิกษุต้องนั่งอยู่กับที่ด้วยคิดว่าเราจะไม่แสดงกายวาจาอันไม่สมควรแก่กันเราจะไม่จับไม้จับมือกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อสงฆ์แตกกันโดยชอบธรรมเมื่อความชื่นชมต่อกันมีอยู่ภิกษุควรนั่งในที่มีเครื่องกั้นอาสนะกันดังนี้ ก็ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายเกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดวิวาทกันเกิดแทงกันด้วยหอกหรือปากในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุเหล่านั้นไม่อาจระงับอธิกรณ์นั้นได้ครั้งนั้น มีภิกษุองค์หนึ่งไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ภิกษุทั้งหลายในที่นี้เกิดบาดหมางกันเกิดทะเลาะกันเกิดวิวาทกันเกิดแทงกันด้วยหอกหรือปากในท่ามกลางสงฆ์ ภิกษุเหล่านั้นไม่อาจระงับอธิกรณ์นั้นได้ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงพระกรุณาเสด็จไปที่นั้นเถิดพระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงรับคำอาราธนาด้วยพระอาการนิ่งอยู่ครั้นแล้วก็ได้เสด็จไปที่นั้น ได้ประทับนั่งแล้วตรัสห้ามว่าอย่าเลยภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าทำความบาดหมางกันอย่าทำความทะเลาะกันอย่าทำความถือผิดกัน อย่าทำความวิวาทกัน เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้ก็มีภิกษุองค์หนึ่งซึ่งถือไม่ชอบธรรมได้กราบทูลขึ้นว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นใหญ่ในธรรม จงทรงยับยั้งอยู่เถิดขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงอย่าได้ทรงขวนขวาย จงอยู่เป็นสุขเถิดพระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์จักปรากฏด้วยความบาดหมางด้วยความทะเลาะด้วยความถือผิด ด้วยความวิวาทอันนี้พระเจ้าข้า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสห้ามขึ้นเป็นวาระที่สองว่าอย่าเลยภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าทำความบาดหมางกันอย่าทำความทะเลาะกันอย่าทำความถือผิดกัน อย่าทำความวิวาทกันภิกษุผู้ไม่ชอบธรรมนี้ ภิกษุผู้ไม่ชอบธรรมนั้นก็กราบทูลขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองว่า ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นใหญ่ในธรรมจงทรงยับยั้งอยู่เถิด ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าได้ทรงขวนขวายเลย จงทรงอยู่เป็นสุขเถิดพวกข้าพระองค์จะปรากฏด้วยความบาดหมางอันนี้ ด้วยความทะเลาะอันนี้ด้วยความถือผิดอันนี้ด้วยความวิวาทอันนี้พระเจ้าข้า สิ้นเนื้อความในวาระพระบาลีตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา เนื้อความในวาระพระบาลีที่ได้แสดงมาแล้วนั้นพระอรรถกถาจารย์ได้ยกมาอธิบายไว้เป็นบางคำคือในคำว่าซึ่งตนด้วยตนเองนั้นอธิบายว่า ภิกษุใดนั่งอยู่ในฝ่ายของพวกกล่าวไม่ชอบธรรมภิกษุสงฆ์ยกวัตรแล้วกล่าวว่า พวกท่านว่าอย่างไรได้ฟังลัทธิของภิกษุเหล่านั้น และภิกษุพวกนี้แล้วก็คิดว่า พวกนี้กล่าวไม่ชอบธรรมพวกนี้กล่าวชอบธรรม พวกนี้นั่งอยู่ในท่ามกลางของภิกษุสองจำพวกนั้น ก็มีสังวาสต่างกันกับภิกษุสองจำพวกนั้นย่อมทำสังฆกรรมแก่ภิกษุนั้น ย่อมทำสังฆกรรมของพวกภิกษุพวกนี้ให้กำเริบเพราะไม่มาสู่หัตถบาท ภิกษุนั้นชื่อว่าทำตนให้มีสังวาสต่างกันด้วยอาการอย่างนี้แม้ในคำว่ามีสังวาสเสมอกันนั้นก็มีคำอธิบายว่าภิกษุใดเข้ากับฝ่ายที่ไม่ชอบธรรม ว่าพวกนี้กล่าวไม่ชอบธรรมส่วนพวกนี้กล่าวชอบธรรม แล้วเข้าไปในท่ามกลางภิกษุเหล่านั้นยังอยู่ในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วถือว่าพวกนี้กล่าวชอบธรรมพวกนี้ควรทราบว่าทำตนให้มีสังวาสเสมอกันด้วยตนเอง คำว่าแสดงอาการกายวาจาที่ไม่สมควรนั้นได้แก่ทุบตีกันบ้างด่ากันบ้างจับมือกันด้วยความโกรธบ้าง สิ้นเนื้อความในอรรถกถาที่ควรยกมาแสดงเพียงเท่านี้ตอนฎีกา ส่วนเนื้อความในฎีกานั้นว่าคำว่าทำกรรมให้กำเริบนั้นคือถ้าสงฆ์ทำภิกษุนั้นให้เป็นผู้ครบองค์คณะแล้วทำกรรมนั้น ชื่อว่าทำกรรมนั้นให้กำเริบเพราะมีเนื้อความในพระบาลีว่าถ้าภิกษุผู้มีสังวาสต่างกันเป็นที่สี่ทำกรรม กรรมนั้นไม่ชื่อว่ากรรมไม่ชื่อว่าเป็นของควรทำดังนี้เป็นต้น สิ้นเนื้อความในพระวินัยกันนี้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้